เกมไม่แวะเลยอ่ะที่เกม
ตอนนี้ครับผมอยู่กับหัวหน้าแผนก เคเบิลใยแก้วในช่วง การทำงานของโรคระบาด เราไปดูว่าเขา ไปทำอะไรมาบ้าง <laughs> เราต้องไม่โดนตัวกัน ครับ เดี๋ยวเรากำลังเดินตาม หัวหน้าแผนกนี้เนี่ย ในช่วงที่ สถานการณ์ เกี่ยวกับ โรคโควิดเนี่ย เรามีการไปทำงานในพื้นที่ ของจังหวัดใช่ไหมครับไม่ได้ออกไป
ถามกายกับแพรได้ถามกาย
แล้วเราได้ไป
ครับ
ทำอะไรที่ไหนบ้างครับ
เป็นแค่ไข้
เราต้องห่างกันหน่อย
หวัดอย่าไปกลัว
ไม่ใช่แบบงานคุณอะ งานคุณอะ
อะไร
คุณไปทำอะไรที่ไหนบ้าง ในสัปดาห์นี้ครับ ลองอธิบายให้กับเพื่อนๆผู้ติดตามเยอะนะเกือบ 300คนนะครับ
อ๋อมันนี่มาดูนี่ นี่ นี่นี่
นี่อ๋อ มันคือ
คืออะไร
เอาพูดดิ
อะไร คืออะไร นี่
ไปตรวจไปซ่อมไปเร่งรัด
นี่
ไม่ได้เรื่อง เมื่อกี้ไม่ได้เรื่องนะครับไปถามหัวหน้า พงพิสิทธิ์ของเคเบิลมาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาคุยกับทางแผนก สื่อสัญญาความเร็วสูงนะครับ
ผมไม่ได้ไป ผมไม่ได้ไปทำงานอะไรครับท่านต้นมันไม่มีสัมภาษณ์งาน
<laughs> ไปทำอะไรบ้าง ก็อยู่ในพื้นที่หมดเลย หลังจากที่เราไปถาม
วันนี้กินข้าว
พี่แอดมานะครับแล้วก็ถาม
หิวข้าว
แผนกเคเบิลหัวหน้าเขาเนี่ย
เชิญ
ก็ไม่ได้เรื่องครับ
กดไปตอนนี้กู
ไม่ได้คำตอบอะไร ไปถามคุณสมศักดิ์ของแผนกความเร็วสูงก็ไม่ได้เรื่องนะครับทีนี้เราไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมาคุยกับ คุณวรวุฒิพนักงานช่างของทางแผนกเคเบิลใยแก้วนะว่าไปตลอดสัปดาห์ในช่วงสถานการณ์โรคระบาดเนี่ยที่เราต้อง ปฏิบัติงานในพื้นที่อุดรเนี่ยครับเรามีการไปทำอะไรมาบ้างที่ไหนคร่าวๆครับเพื่อให้เพื่อนๆเกือบ300คนในเพจได้รับทราบสถานการณ์แบบนี้
ผมยังโทษผมยังไม่ได้อ่านเลยว่าผมไปไหนมาบ้าง
คร่าวๆเอาเตรียมก่อนก็ได้เดี๋ยวตัดเอา
ฮะ เทียมก่อน
เดี๋ยวเขากินข้าวก่อนนะ
ครับพี่ไม่ได้ถามผมเหรอ
โอเคถามไปแล้วสักตอบแล้ว
พี่ถามว่าไงนะ
ก็ที่ในรอบสัปดาห์นี้ที่ว่าออกไปปฏิบัติงานภายในพื้นที่จังหวัดอุดรเนี่ย ได้ไปทำอะไรที่ไหนยังไงบ้างอะไรแบบกว้างๆคร่าวๆ
อ๋อ ครับนี่ก็ไปควบคุมงาน ติดตั้งเคเบิลใยแก้วนำแสง สัญญาจ106/2563นะครับ ก็สัปดาห์นี้ก็นำสายเคเบิลใยแก้วนำแสงเข้าที่กฟย.ชัยวาน เรียบร้อยแล้วครับในส่วนสัญญานี้นะครับ แต่อีกในส่วนของสัญญาหนึ่ง ที่เป็นเส้นทางกฟย.ชัยวาน สถานีไฟฟ้าหนองหานเนี่ย กำลังพาดสายมา ส่วนเส้นทางของ 106 เนี่ยจะเป็น เส้นทางกฟย.ชัยวานไปกฟย.ส่องดาว ซึ่งฝั่งชัยวานก็นำสายเข้า ที่กฟย.ชัยวานเรียบร้อยแล้วครับ ก็รอ ตรวจรับงานอีกทีครับ ทางบริษัทก็จะแจ้งส่งมอบงานมาครับ เรียบร้อยยัง